อ่าครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวนักตกปลาทุกคนนะครับ ตอนนี้อ่าผมมาบ่อลุงดำนะครับ เดี๋ยวมาหาตกนะครับ กระพงหาตกปลาเล็กบ่อลุงดำในช่วงวันหยุดนะครับ ก็ อ่าเอากุ้งมานะครับนะครับ ก็จะลอยกุ้งเป็นแล้วก็ ช่วงเย็นๆก็อาจจะตกพวกปลาเล็กเล่นนะครับ นี่เป็นบรรยากาศในช่วงเช้านะครับ ก็มีน้าๆหลายๆคนนะครับ เข้ามาตกกันแล้วนะครับ ก็ บรรยากาศดีนะครับวันนี้ ก็ ไม่ค่อยมีแดดนะวันนี้แปลกๆดีครับ ก็เดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวเรามาชมผลงานพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่จะเป็น ผมลงเหยื่อไม้แรกนะครับ กินเลยนะครับ แต่ ผมไม่ได้ตัวนะ แล้วมันเป็นอะไรที่แบบโหโคตรพลาดเลยครับ ผมพลาดแค่เสี้ยววินาทีจริงๆครับ ตัวตัวนี้นะครับช็อตนี้นะครับ ผมพลาดตรงที่ว่านะครับ ผมเอาเสื้อมาขยี้ตานะครับ ตอนเช้าแล้วมันกินพาเข้าหลักเลยครับ เดี๋ยวดูไปเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะครับ เนี่ยครับกินจังหวะนี้แหละครับเนี่ยครับเอาเสื้อขยี้ตา มันกินจนจมแล้วมันพามา หลักตรงซ้ายมือเลยนะครับ นี่พันเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย ผมไม่เห็นนะเพิ่งมาเห็นจังหวะนรกจริงๆครับนะครับ โอ้ย ติดเสา
ถือไว้ถือไว้ก่อน
แค่หลุดไปแล้วเหรอ โอ้โห ไม้แรกด้วย แม่งเอ้ย น่าเสียดายครับ นี่นะครับไม้แรกเข้าเสาครับเป็นรอยเลยนี่ดึงออกมาแล้ว เฮ้ยโคตรเซ็งเดี๋ยวมัดใหม่ก่อนครับ ลองดูครับอีกไม้นึงครับ เสาเดิมนี่แหละ โอ้ย ติดหาย ก็วิธีการตกของผมนะครับ จะจะไม่ซับซ้อนจะไม่มีอะไรมากนะ ผมจะไล่หย่อนตามนะครับ ตามหลักเสาที่นะครับ ปักไว้เนี่ยครับ ถ้ามันมีตัวอยู่ตรงหลักเสามันกินเลยนะครับ ก็เทคนิคที่ผมใช้ก็ใช้กุ้งลอยนี่แหละครับ ก็เกี่ยวหางบ้าง เกี่ยวหัวบ้างนะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวนะครับ ไล่ตามเสาที่มีนะครับ เสาเล็กเสาน้อยนะครับนี่ ถ้ามีตัวปุ๊บกินแน่ๆครับ ก็เนี่ยครับ เสาละ สองสาม นาที เสาละห้านาทีครับ เดี๋ยวนะครับ ผมจะใช้วิธีการนี้แหละครับปลาตีนตัวใหญ่จังวะ นี่แน่ นี่แน่เนี่ยครับ เดี๋ยวกินไม้นี่แหละครับนะครับ กินแล้วต้องรีบวัดนะครับ นะครับ นี่ผมทำสโลว์ให้ดูนะครับ เพราะว่าบ่อลุงดำนี่กินแล้วชอบวิ่งอ้อมเสานะครับ รีบวัดรีบมางัดขึ้นมานะครับ นี่ผมทำสโลว์ให้ดูนะครับมาแล้วครับ หนึ่งตัวครับแต้มแรกของเช้านี้ครับ ไซส์พอได้ครับ ไม่ได้สู้สักแอะเลย ไซส์ดีอยู่ครับ <coughs> นี่ครับ ไซส์ประมาณโลกว่าครับ ลอยกุ้งนะครับ ไม่ได้สู้สักแอะนะ ตอนนี้ผมอยู่บ่อลุงดำนะครับ วันเก็บตก โอเคไซส์ดีเลย <laughs> ไม่มีอะไรมาใส่ด้วยนะ มารีบมาลืมหมดเลย เดี๋ยว เดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปเก็บไว้ที่ เอาไปเก็บไว้ที่รถผมก่อน โอเคครับ ไม่ก็เดี๋ยวฝากคุณลุงตรงกระท่อมนี้ก่อนครับ เอาจนได้ ปลาเล็กมันกวนด้วยแหละ ถ้าปลาเล็กไม่กวนนะ กินกุ้งจนโห อ่ะไปนะครับ ไฟดีอยู่ครับอืมโอเค เดี๋ยวปลดปลาแล้วเดี๋ยวตีกันต่อครับไป ยังไงลุงอย่างนี้ใช่ไหม
ได้ได้ทั้งหมดได้ทั้งขึ้นทั้งลงอย่าให้มันโดนเงือกมันก็แล้วกัน
อ่าเรียบร้อยครับ
ให้เข้าไปสักสองข้อสองข้อ ไม่งั้นเดี๋ยวหลุด
โอ้ยขอบคุณครับ ได้ละ ปลาหมานตัวแรกโอ้
นี่ผมมาแบบไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะ นี่ผมต้องมายืมห่วงคล้องปลาของคุณลุงนะครับ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยครับ
รอดแล้วครับวันนี้ ขอบคุณมากครับคุณลุง โอ้ย เดี๋ยวหลักเดิมนี่ครับเผื่อมีตัวนอน ทีนะครับ
ได้เลยนะ
ได้ไปแล้วครับหนึ่ง
นะใช่ช่องไอ้ทำไปเรื่อยตกปลาไหมเนี่ย
ใช่ครับผมเองครับ เปลี่ยนบรรยากาศดูมั้ง
ดูอยู่ชอบดู
นี่มา มาหลายรอบแต่ว่าผมไม่ค่อยถ่าย ส่วนใหญ่ผมชอบไปนั่งตกสลิดหินอยู่ตรงนู้น
จริงๆดักกระบอกอะนะหน้าท่อแล้วตีหน้าดินอ่ะ
อ่า เคยเห็นเขาทำอยู่ตรงนู้นอ่ะโดนโดนสละอยู่ครับ
กระพงใหญ่ชอบกระบอก
อ่า กับไอ ไอปลาอะไรนะเหมือนปลาเข็มอะลอยไว้ก็กินนะ
ใช่ไหม
ไอเขาเรียกปลาเนี้ยกินไอสละเหมือนกัน เห็นตะลุงแก่ๆชอบใช้กระทุงเหวอยู่ตรงหน้าประตูครับ
เคยตีกระบอกได้กระพงใหญ่อยู่ ตอนนั้นลงสองคันตีหน้าดินทิ้ง
อ๋อ
โอ้
เอ้ากุ้งตายแล้วหาก็ยังไม่ทันไรเลย อุ้ยแมงกะพรุนครับ กุ้งตายละ ยังไม่ทันไรเลย เหนื่อยจริงๆเลยโยนไป กุ้งวิ่งเข้าตรงนั้น <laughs> เออ แห้งเลย ขาดครับมันวิ่งเข้า แมงกะพรุนนะ นี่ครับ บ่อลุงดำ มีแมงกะพรุนด้วย อืม อุ้ยโทษโทษครับ อ่าอีกตัวแล้วครับ โหอมเลยตัวนี้ นี่ครับ มาอีกตัวแล้วครับ กินลอยทุ่นนะครับ เสร็จไปอีกหนึ่งครับ ไซส์โอเคอยู่ นี่ครับ แทบจะไม่ได้สู้เลย สองแล้วครับ โหกินลึกเลย
ไซส์ก็พอได้ครับไซส์โลครับนี่ ปลาจานครับ ไซส์โล นี่ ตอนนี้ผมอยู่บ่อลุงดำนะครับบรรยากาศคนเริ่มมาเยอะแล้ววันเก็บตกนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวปลดปลาก่อนครับ เข้าไปในคอเลย เดี๋ยวปลาไปเก็บไปที่รถก่อนนะครับไป เดี๋ยวปลาไปเก็บไปที่รถก่อนครับ มาอีกตัวแล้ว รอดแล้วครับสองตัว ตั้งเป้าไว้สองตัว โอเคเรียบร้อย ไซส์ดีเลยนะ ฟุกฟุกฟุก <laughs> ฟุกครับ
ไปหน้าดินใช่ไหม
ลึกกิน ลึก
กุ้งเดินหน้าพื้นพื้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับกุ้งเดินพื้นครับ เดินลึกอ่ะผม เมื่อเช้าลองดูละ ลอยไม่นี่ผมก็เลยลองลึกดู กินลึก นะครับมาอีกตัวแล้วครับสองตัวนี่ครับ พอใช้ได้เลย รอดแล้ว ไป เดี๋ยวลองหย่อนเสาเดิมนี่ดูครับ ลองดูครับเสาเดิมนี่เลยครับ
สวัสดีครับ <laughs> สองตัว
ดูไหมครับ
ผม ผม เดี๋ยวผมฝากปลาไปไว้ในถังหน่อยแล้วกัน ผมไม่ได้ลืมเอาที่คล้องมา
อ๋อแล้วไปอยู่ไหนครับ
อยู่ตรงหลักนั้นครับ เดี๋ยวผมพาไป
ขอถ่ายรูปหน่อย จะฝากแค่ปีเหรอหรือฝากแค่หลุดเลยอะ
แค่ แค่แบบไหนได้มั่งครับ
มันมันตายยังอ่ะ
ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
ผมไม่มีที่คล้องไง ผมรีบมาลืม <laughs> ผมฝากปลาไปหน่อยแล้วกัน พี่เอารถมาตรงนี้ใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอา ไปเอาหลวงที่ที่แช่มาให้ตรงนี้เลยดีกว่า
อ๋อ ได้ครับได้ครับ
เผื่อพี่ได้อีกพี่ไม่ต้องมาโอนเข้าไปใช่ไหม
ครับผม ขอบคุณครับ
แต่ยกซ้ายดูหน่อยครับพี่
ได้ครับ ได้ครับ
ถ้าคันร้อยเดียวครับความไหม
อ่า เรียบร้อยครับ นี่ครับ
ของแก้วอาจารย์ ไว้พอเหลือครับ
มาแบบไม่พร้อม <laughs> ได้ทั้งนั้น
ตัวใหญ่ด้วย
เรียบร้อยครับผม ใช่ครับ ผมหลุมหลุมเดียวก็หย่อนไปหลายตัวอยู่นะกุ้งอะ เกี่ยวหัวหย่อน เกี่ยวหัวหย่อน โห เสียกุ้งไปเยอะอยู่ พวกตะกับพวกสลิดหินนะ กวนนะ กินขากุ้งเละ ไม่โดนวะ กินจนจะจมอยู่แล้ว นี่ไง
อันนี้ปลาวัว <laughs> ดึงคามือเลย กำลังจะซอยกุ้ง ปลาวัวกินครับ นี่ คามือเลย ขาวเยอะชิบหายปลาเนี่ย ไม่อยากจับเลย นี่ครับ กำลังจะซอยกุ้งปลาวัวกินใช่ นี่ครับปลาวัว อ่ะ ปลด กิ๊ก โห แล้วเหนียวด้วย อ่า ไม่เอานะ ปล่อยนะปลาวัวไป กำลังซอยกุ้งนี่มากินเฉย
อ่ะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงเย็นแล้วนะครับ
เราที่แล้วนั่งสี่คน
ผมก็มาหานั่งตกปลาเล็กเล่นนะครับ
โอ้ตก
นี่จะเป็น
แย่งกันตีอ่ะ
วังอีกลูกหนึ่งนะครับก็
แย่งกันตกปลาเล็กอ่ะ
ตรงถังน้ำเนี่ยครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ผมบอกเลยว่าปลาเล็กโคตรเยอะเลยครับ
กระพงกระพงไม่ตกกันเลย
ถ้าใครชอบตกแนวปลาเล็ก ชอบตกแนวปลาสลิดหินนะครับ
อุ้ย จม
พวกปลาตะกับนะครับ
ไม่ติด
ตรงนี้คือเยอะมากนะครับ ถังนี้นะครับ ก็โอเค นี่ก็ช่วงเย็นแล้วครับ เดี๋ยวลาปิดคลิปกันก่อนนะครับ ก็ วันนี้พอมีผลงานนะครับกับบ่อลุงดำนะครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ
ปลาเล็ก
ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ ก็นี่จะเป็นภาพบรรยากาศในช่วงเย็นนะครับ
ปลาอะไร เสือดาวนั่นปะ
ก็ลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับ
นั่นกินด้วย
สวัสดีครับ
มาละรู้ละปลาอะไร ไม่ติดกับเขาสักที